สวัสดีค่ะ สำหรับชาวลัคนาและราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำครึ่งเดือนหลัง แอดเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ย หรือเรียกว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเข้ามาเนี่ย แอดมองว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะ อ่า เขาเรียกว่ามีเรื่องของโชคลาภ มีเรื่องของการเงิน มีเรื่องของเพื่อนฝูงที่ดีนะคะ เพื่อนฝูงทุกคนค่อนข้างที่จะช่วยเหลือเจ้าชะตาให้เกิดความสำเร็จในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณปรารถนานะคะ ทำไมแอดบอกอย่างนั้น เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในภพเรือนลาภะเนี่ยเรียกว่ามีเพื่อนเป็นโชคลาภนะคะ มีเพื่อนเป็นโชคลาภ พระอาทิตย์สถิตอยู่ในลาภะ เป็นภพที่ดีของมิตรสหาย ก็เรียกว่าถ้าดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพนี้ เรื่องที่จะผิดหวังขาดทุนในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นค่อนข้างยากในลักษณะของดาวรวมนะคะ แล้วพระอาทิตย์นี่ยังมีตำแหน่งเป็นเจ้าเรือนตัวเองด้วย เข้าสู่ลัคนาราศีเมถุน เขาเรียกว่าเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นตัวของคุณเนี่ยเป็นราชาโชคตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนยาวมาจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ เลยนะคะ หลังจากวันที่ สิบสี่ พระอาทิตย์ยังคงอยู่ ยาวไปอีกจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ทีนี้ก่อน สิบเจ็ด เนี่ยมันจะมีพระศุกร์นะคะ ขยับย้าย เข้าสู่ราศีมิถุน พระศุกร์ในตอนแรกเนี่ยครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เรื่องการติดต่อ เรื่องสังคม เรื่อง สมาคม เรื่อง ทุกอย่างที่เป็นการงาน โดยเฉพาะมันเป็นดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยนะคะ แอดต้องบอกเลยว่าเวลาที่พระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะ เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองแบบนี้นะคะ ตัวเจ้าชะตาตั้งแต่ต้นเดือนมา งานกิจกรรม ประสบความสำเร็จปัญหาคลี่คลาย เกิดเกียรติยศ เกิดโชคลาภ มีความสุขสบายนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าดาวพระศุกร์นั้น อ่า ค่อนข้างไปในทาง เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ แล้วพอหลังวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นมาพระศุกร์ขยับย้ายเนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแย่นะคะ ต้นเดือนเข้าสู่ภพเรือนกัมมะเป็นเกษตราธิบดีใช่ไหมคะ แล้วมา แล้วพอ สิบสี่ กรกฎาคมย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเรือนตัวเองนะคะ เป็นคู่เขาเรียกว่าเป็นคู่มิตร เป็นคู่มิตรอยู่ในเรือนลาภะนะคะ อ่า เป็นผู้ อ่า เป็นขออภัยค่ะ ไม่ใช่ มันก็คู่มิตรนั่นแหละ คู่ธาตุน้ำอะนะคะ แอดอาจจะจำ ไม่ใช่จำปากมันไปอย่างนั้นนะคะ เป็นคู่ธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นมันเกิดความลื่นไหลในเรื่องของตัวเอง ตัวเองโดดเด่น แก้ไขปัญหาได้เยอะนะคะ แล้วก็มีโอกาสสำหรับบางคนที่จะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับศิลปะและความสวยงามทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงระยะเวลานี้เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองในอาชีพ รวมถึงว่าจะเกิดชื่อเสียงในดวงชะตาของคุณด้วยนะคะ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด อ่า สิบสี่ กรกฎาคม พระศุกร์ยกเข้าสู่ราศีมิถุนแล้วนะคะ ในเรือนลาภะใช่ไหมคะ หลังจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด พระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนตัวเองเนี่ยขยับย้ายออกจากราชาโชคเข้ามาเป็นมหาจักร ราชาโชคคือโชคที่ได้มาอย่างง่าย โชคที่ได้มาอย่างราชานะคะ เพราะฉะนั้นโชคที่ได้อย่างราชาเนี่ยมาตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ อย่าสับสน หนึ่ง กรกฎาคมมาจนถึง สิบหก แล้วก็เช้า สิบเจ็ด ย้ายมาเป็นมหาจักร เพราะฉะนั้นหลังจากโชคลาภอย่างง่ายที่คุณจะได้มาในช่วงครึ่งเดือนแรกบวกอีกสามวันเนี่ย มันจะเปลี่ยนมาเป็นโชคลาภเกิดจากความเพียรพยายามของเจ้าชะตานะคะ ขึ้นมาเลย เพราะว่าพระอาทิตย์เป็นมหาจักร เพียงแต่ว่าในตำแหน่งเรือนเนี่ยนะคะ ตัวเอง ตัวเองเข้าไปสู่ภพเรือนวินาศ ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้เกิดการชิงดีชิงเด่นในดวงชะตาของเจ้าชะตานะคะ อาจจะได้รับความอึดอัดใจ คับแค้นใจ เครียด ถูกผู้บังคับบัญชามองในแง่ร้ายนะคะ ถูกเพื่อนฝูงเนี่ย ทรยศหักหลังนะ แต่เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องบอกว่า คุณมีลักษณะที่มีความรู้ มีความสามารถ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ไปได้ เพียงแต่ว่ามันยากลำบาก และเพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีพื้นฐานตลอดระยะเวลาปี สอง ปี สาม ปีเนี้ย ค่อนข้างมั่นคงในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างประคับประคองมาในแบบที่ว่าไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อย ไม่รู้ถอย ไม่รู้พักอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันเข้าไปสู่ภพเรือนวินาศ อาจจะแปลอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าชะตาเดินทางไกล แต่ไอ้เรื่องของความรู้สึกอึดอัดคับแค้นใจเครียดหรือว่ามีรายจ่ายเยอะขึ้น ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์หรือว่าเจ้าเรือนตัวตนเนี่ยไปสถิตอยู่ในภพวินาศ ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาบางท่าน สมมุติว่า อ่า เกิดเรื่อง ไม่เกิดเรื่องที่แอดมินทำนาย เรื่องเครียดเรื่องอะไร แต่ก็อาจจะไปอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ครบกำหนดชำระหนี้ เกิดการเสียเงินหรือเสียค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่มันมีจังหวะเวลาของมันว่ามันจะต้องเสีย รวมถึงว่าช่วงระยะเวลานี้เหมือนแอดบอกอะ เกิดการคิดคดทรยศหักหลังนะ เกิดการนินทาว่าร้าย มันเกิดได้นะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ย ไปสถิตทับกับ ไปสถิตกุมกับ พระพุธนะคะ พระพุธของคุณเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงิน แอดบอกละอาจจะมีเรื่องของการจะต้องชำระเงิน เรื่องของการจะต้องจ่ายหนี้ ครบกำหนดชำระหนี้อะไรแบบนี้นะคะ เป็นได้ ทีนี้ถามว่าดาวตัวเองนะคะ เล็งกับดาวเจ้าเรือนอริ มันก็เกิดเรื่องอย่างที่แอดมินบอก มีปัญหา มีศัตรู มีความเครียดนะคะ ตัวเจ้าชะตาแข็งแกร่งดีอยู่ เพราะว่าดาว พระอาทิตย์เนี่ยเข้าตำแหน่งเป็นมหาจักร เพราะฉะนั้นจิตใจถึงแม้จะมีความเครียด ถึงแม้จะมีความถดถอย แต่คุณจะมีวิธีการคิด หรือการดำเนินชีวิต หรือการแก้ไขปัญหาที่มันก้าวผ่านพ้นไปได้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนเป็นต้นมาเนี่ยค่อนข้างดี แต่พอพระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือน วินาศในราศีกรกฎของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมมันอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินขึ้นมากระทันหันอย่างที่แอดมินบอก หลังจากนั้นดาวสุดท้ายก็คือพระพุธนี่เอง พระพุธคือเจ้าเรือนการเงินหนีละนะคะ อาจจะมีเรื่องของการจับจ่ายใช้ฉอยใช้สอยโชคลาภทางไกลนะคะ มีเข้ามา แต่มันจะมีเรื่องรายจ่ายแทรกเข้ามา เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของการถูกหวยแต่ไม่คุ้มตังค์ ถูกหวยแล้วไม่ได้รับอะไร ไม่ได้รับ เงินรางวัลนะคะ ทีนี้พระพุธขยับเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์เนี่ย อยู่ในลัคนาคุณเลยนะคะ พระพุธเป็นเจ้าเรือนการเงิน หลังจาก วันที่ สิบเจ็ด มา แอดบอกว่าให้พยายามควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เรื่องของรายจ่ายนะคะ หลังจากนั้นประมาณ สิบเอ็ด วัน คือ ยี่สิบแปด กรกฎาคมกลับมาพลิกกลับมา ถึงแม้ตัวตนจะมีความรู้สึกที่ย่ำแย่อยู่นะ เครียดอยู่ แต่มันปรากฏเรื่องของเงินทอง เรื่องของช่องทางทำมาหากิน ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คือเกือบสิ้นเดือนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาและราศีสิงห์นะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลย พอถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลาย เพราะอะไร เพราะว่าพระพุธที่อยู่ในตำแหน่ง ลัคนาของคุณนะเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วย เป็นเจ้าเรือนโชคลาภด้วย ทับลัคนาตัวเอง เวลาที่เจ้าเรือนการเงินทับลัคนาตัวเองรวมถึงเจ้าเรือนโชคลาภเนี่ย แสดงว่าเงินทองมันเข้ามาตลอดเวลานะคะ มีช่วงมีจังหวะมีระยะเวลาที่จะได้โชคลาภหาเงินเก่งทำอะไรขึ้น มีบุคลิกที่แน่วแน่ในเรื่องของการเก็บเงินการหาเงิน มีรายได้ดีหาเงินคล่องสะสมทรัพย์สินเงินทอง ช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลากอบโกยเต็มที่นะคะ เพราะดาวพระพุธนั้นเป็นทั้งราชาโชคมหาจักรและอุจจาวิราช ให้โชคในเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง ให้โชคในเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ ให้ทั้งโชคแบบง่ายและให้ทั้งโชคแบบที่คุณแบบ เก็บหอมรอมริบหรือว่าไปลงทุนลงแรงอะไรมาแล้วก็ออกมาเป็นค่าตอบแทนหรือว่าเงินตอบแทนในเรื่องของ การทำบางสิ่งบางอย่างมาอย่างยากลำบากก็ตอบแทนในในภพเรือนนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไป หรือตอบแทนอย่างง่ายซื้อหวยโรยเบอร์มีคนให้โชคมีคนให้ลาภมีคนเขาเรียกว่า การพูดการจาอะไรอย่างเงี้ย ถูกอกถูกใจคนแล้วเขาให้งาน เขาให้เครดิต นะคะ เขาให้ความสำเร็จบางอย่าง เขาช่วยเหลือบางอย่างในตัวเจ้าชะตานะคะ สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ต้องระวังแล้วก็เป็นอันมากในช่วงระยะเวลานี้ มันอาจจะมีเรื่องของการขัดอกขัดใจขัดคอนะคะ กับคู่ครองคนรัก หรือไม่ก็เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมทุน เพื่อนร่วมหุ้น เพราะว่าพระเกศอยู่ในภพเรือนปัตตนิเล็งกับ เล็งกับดาวพระพุธในเรือนตัวเอง เห็นไหมคะ ตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงปลายเดือนเนี่ยเรียกว่าดีทั้งหมด อย่างนี้แอดมองว่าดีมากกว่าร้าย มีต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรแค่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ดาวตัวเองไป ดาวตัวเองหนึ่งตกภพวินาศนะคะ สองดาวพุธยังคงอยู่ในเรือนวินาศนะ แต่พอพ้นมาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยเรียกว่าชาวสิงห์เนี่ยกลับมา หุยเล่หุยอีกครั้งเลย เพราะฉะนั้นวางแผนกำหนดกฎเกณฑ์ในสิ่งที่จะต้องทำในสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงให้ดีในช่วงเดือน กรกฎาคม ครึ่งเดือนหลังนะคะ เรื่องของความรัก ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะต้องบอกว่าคุณเป็นคนบ้างานนะคะ แล้วความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบเจอในแง่ของการทำงานด้วยนะคะ อยู่ในแวดวงการทำงานนี่แหละ ไม่ได้ไปไหนไกลเลย รวมถึงช่วงระยะเวลานี้อาจจะชอบพอกันเพราะเห็นว่าเขาทำงานเก่ง พบเจอกันในแวดวงของการทำงาน ลักษณะในแบบที่ว่า อาจจะพบเจอกันในธนาคารที่จ่ายเงิน ประสานสัม ประสานสัมพันธ์ หรือมีการสังคมที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองการงานอย่างเงี้ย คุณอาจจะพบเจอใครบางคนที่รู้สึกถูกชะตานะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ เพราะว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ย คู่ของคุณเนี่ย เล็งกับดวงชะตาของคุณ ไม่ใช่ปลายเดือนนะ ตั้งแต่กรกฎาคม ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ย พระเกศเนี่ยเล็งรักมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ขัดอกขัดใจกับครอบครัวกับคู่ครองนะคะ ก็ให้ระวังขัดอกขัดใจกับเพื่อนร่วมทุน เพื่อนร่วมงานที่คุยกันไม่รู้เรื่อง ผีเข้าผีออกแบบนี้นะคะ ตัวของคู่ครองคนรักเจ้าชะตา ถ้าสมมุติไม่ได้ทะเลาะกันก็มีโอกาสว่าเขาเนี่ย เกิดความเครียดในอะไรบางอย่าง รวมถึงมีโอกาสที่เขาจะเดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือมีโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานรวมอยู่ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยตัวเจ้าเรือนเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเรือนสุภะ แสดงว่าแฟนของชาวมังกรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเธอหรือใครนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ อยู่ใน อาจจะอยู่ไกล ประสบความสำเร็จสูงขึ้น มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเขาอะไรในทำนองนี้นะคะ เรื่องอ่า เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องเรียกว่าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยทายกันตลอดทั้งปีไปเลยนะคะ เพราะว่าพระพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเรือนมรณะนะคะ เพราะฉะนั้นสิงห์จะต้องระวังอะไรบ้าง ทั้งปีเนี่ยจนกว่าพฤหัสจะขยับออกนะคะ พฤหัสอยู่ในเรือนมรณะ แอดบอกแล้วว่ามรณะเป็นมรณะคุณจะรอดพ้นนะคะ จากเรื่องจากความวุ่นวายจากเรื่องของความเป็นความตายอะไรต่างๆ เพียงแต่โอกาสที่มันจะเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะอะไร เพราะว่าพฤหัสเป็นดาวขยาย ขยายทั้งดีร้าย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของโรคความดันระวังเรื่องของ น้ำหนักตัวระวังตับอ่อนถุงน้ำดีกระเพาะอาหารนะคะ ลำไส้ลำตัวนะ ระวัง เจ้าชะตาที่มีบุตรหลานบริวาร ปีนี้ตลอดทั้งปีควรจะดูแลเขาให้ดี หรือบางคนบุตรหลานบริวารอาจจะไปเรียนไกลนะคะ ไปเรียนต่างจังหวัด ไปเรียนต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ ช่วงระยะเวลานี้เขาค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการทำงานด้วย ก็ระมัดระวังเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีสิงห์ในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดขออำนวยอวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประสบความสำเร็จเก็บโชคลาภจากดาวมหาจักรนะคะ ดาวราชาโชค ดาวอุด นะคะ ทุกๆดวงที่ส่งผลดีกับคุณได้เต็มจำนวนเต็มปริมาณที่เขาส่งพลังงานมาให้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ